เนี่ยเหรอเรือโจรสลัดที่เด็กๆบอกอุ้ยดูนั่นสิมีหัวกะโหลกด้วยแล้วเขาก็ใส่หมวกของลูฟี่ด้วยนะครับมาม่าน่าจะได้ยินเสียงมาจากตรงนี้แหละประตูนี้แน่ๆเลยเฮ้ย นั่นไง มาม่าเจอแล้วผีโจรสลัด เอาตายแล้วตอนนี้พี่พอดโดนจับไปแล้ว
บ๊ายบายคุณตำรวจมาไปทางนี้
<laughs> ไหนทางนั้นมีอะไร
ทางนี้อุโมงค์
อุ้ย
ลึกลับ
เร็วๆเรารีบลงไปเลย
จะ ก็
Yes, DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ ที่นี่มันมีบ้านโรซี่ด้วยอะมีบ้านโรซี่ที่ด้วยอะ
พี่พอดอะไรนะหมาม่าฟังไม่ทันนะครับ
บ้านโรซี่ที่นี่ด้วยอะ
บ้านของลูฟี่หรอ ลูฟี่ที่เป็นโจรสลัดใช่เปล่า
ใช่
ลูฟี่ที่เขาใช้วิทยายุทธหมัดยางยืดอย่างนี้ใช่เปล่า เพื่อนๆตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่สวนสนุกกันนะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีเรือโจรสลัดด้วยนะไปะเดี๋ยวเราไปดูเรือโจรสลัดกัน
ไปกันเลย
เนี่ยเหรอเรือโจรสลัดที่เด็กๆบอกอุ้ยดูนั่นสิมีหัวกะโหลกด้วยแล้วเขาก็ใส่หมวกของลูฟี่ด้วยนะครับ ดูด้านหน้าสิเฮ้ยด้านหน้าเหมือนจะเป็นสิงโตดาวเลยอะแล้วก็มีกระดูกของสิงโตด้วยเฮ้ย เดี๋ยวดูข้างในดิ พอดเฟียสอยู่ไหนนะ เฮ้ยสังเกตดีๆเพื่อนๆข้างในอะเหมือนมีโต๊ะทำกับข้าวเลย เดี๋ยวหมาม้าเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าเด็กๆอยู่ตรงไหน เอ๊ะข้างในมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหพี่พอดผักผลไม้เพียบเลยอะ ว้าว ไหนพี่พอดดูดิมันมีอะไรน่ากินบ้างครับ โอ้มีปลาทอดด้วยหรอแล้วก็นี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือโชชิ
นี่ไงนี่ไงพี่พอดมีเตาไฟฟ้าด้วย เราสามารถประกอบอาหารได้ด้วยนะพี่พอดนี่อยากกินอะไรนะวันนี้กินอะไรดีนี่ไงนี่ไงมาม่าเห็นแล้วนี่ไง เดี๋ยวมาม่าจะเอาผลไม้ไปต้มดีกว่า ใส่ไปเลยอุ้ยร้อนจังเลย <laughs> เดี๋ยวเปิดไฟก่อน เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ อ้าวพี่พอดพี่พอดเอาอาหารมาต้มเพิ่มอีกเหรอ ไหนดูดิหม้อเรามันพอหรือเปล่า เอาใส่ไมโครเวฟเลยเหรอ โอเคโอเคงั้นใส่เข้าไปข้างล่างมันน่าจะเป็นตู้ไมโครเวฟสำหรับอบใช่ไหมครับ อ่ะปิดปิดปิดให้สนิทโอเครอสัก3 นาทีนะ ตอนนี้พวกเราได้อาหารกันแล้วนะพี่พอดนี่ไงเมนูของมาม่ากล้วยต้มแครอท ว้าวน่ากินจังเลย พี่โฟล์คอันนั้นบ้านของใครอะคะบ้านหลังเล็กจิ๋วน่ารักจังเลยอะ
ของพี่โฟครับ
เฮ้ยบ้านพี่โฟล์คเลยเหรอไม่น่าจะใช่นะนี่น่าจะเป็นบ้านของตุ๊กตาบาร์บี้ใช่ไหมเนี่ย
แต่พี่โฟ
ดูดิดูดิมีเฟอร์นิเจอร์จิ๋วเพียบเลยเห็นไหมนี่มีโต๊ะเครื่องแป้งมีที่อาบน้ำแล้วก็มีนี่ไงมีตู้เสื้อผ้าด้วยนะนี่น่าจะเป็นบ้านของหนูแฮมสเตอร์หรือเปล่า เฮ้ยเหมือนบ้านของน้องหนูเลย พี่โฟล์ค พี่โฟล์คได้ยินเสียงอะไรไหมอะ
ได้ยิน
เฮ้ยเสียงมันแปลกๆไหมพี่โฟล์ค
แปลก
หรือว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใน เรือโจรสลัด
มาม่าหรือว่ามันเป็นเรือร้าง
เราลองไปเดินดูข้างในดีไหม
โอเค
เราอาจจะเจออะไรก็ได้นะ
พ่อขอไปด้วย
อุ้ยพี่พอสกับพี่โฟล์คจะเข้าไปข้างในแล้วเหรอ เฮ้ยเข้าไปเข้าไป ตามเข้าไปเลยเว้ยเฮ้ยดีจังเลยอะมีบันไดด้วย ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย
อันนี้น้องที่ผมเล่นมา
อุ้ย นี่มันสะพานนี่นะสะพานนี่มันน่าจะข้ามยากมากเลยนะเด็กๆทุกคนค่อยๆเกาะนะว้ายตกแล้วพี่โฟล์คไปไปพี่เฟียสค่อยๆไปแล้ว อุ้ยทางดีน่ากลัวมากเลยอะมันเป็นอุโมงค์ด้วย อุ้ยเด็กๆไปไม่รอหมาม้ากันเลย อุ้ย อุ้ยอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เป็นไงบ้างพี่โฟล์คตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนกันเนี่ย
ชั้น3มาไปทางนี้
ไหนทางนั้นมีอะไร
ทางนี้มีอุโมงค์สุดลึกลับ
อุ้ย อุ้ยทางนี้มีอุโมงค์ลับด้วยอะเร็วๆเรารีบลงไปเลย
ดูสไลเดอร์
โอ้พี่โฟล์คลงไปแล้วโอ้เพื่อนๆลงไปกันหมดเลย เอาเด็กๆไปไหนกันหมดเนี่ย ว้าย ว้าย ว้ายว้าย
มาม่าเขาบอกว่า ต่อไปต้องเป็นด่านนู้น
เฮ้ยมาพี่พอสเราไปตามหาเสียงปริศนากันดีกว่าเขาอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยตรงนี้มืดมากเลยอะพี่พอส <laughs> พี่พอสพี่พอสเดี๋ยวรอเฟียสก่อนไหมตอนนี้เฟียสหายไปอะ มาแล้วพี่เฟียสตามพี่พอสมาแล้ว อุ้ยดีจังเลยอยู่ที่เนี่ยมีชิงช้าสำหรับให้เด็กเล่นด้วยแต่พี่พอสระวังไว้นะ มันอาจจะเป็นชิงช้าผีสิงก็ได้เนาะ พี่โฟกข้างในอ่ะมันมืดมากเลยนะเราค่อยๆเดินเข้าไปดีกว่าไหม เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรเนี่ย
เฮ้ยโครงกระดูกนะ
ชิงช้าผีสิงเหรอ
โครงกระดูก
เฮ้ยโครงกระดูกมนุษย์เหรอ
เรา
เฮ้ยน่ากลัว
อยู่นี้ เฮ้ยมาม่าผีว้าวบ๊ายบาย
<laughs> เด็กๆ ตอนนี้เรายังตามหาเสียงปริศนานั้นยังไม่เจอเลยนะ
มาม่าลองขึ้นไปด้านบนต่อดูไหม
มาว่าเสียงปริศนาเขาอาจจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
ไป
ป่ะลองขึ้นไปดูกันเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไป โอ้โหทางชันมากเลยนะคะเพื่อนๆว้ายพี่โฟกระวัง ไปเลยไปเลย โอ้โหเราเข้ามาเนี่ยเราเจออะไรเนี่ยนวมเหรอ นวมไว้สำหรับชกมวยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
นี้มันหลุดนะพี่โฟ
นี่มันชิงช้าอะไรเนี่ยทำไมชิงช้าทรงมันแปลกๆกับพี่โฟก เอ้ยมันเด้งได้ด้วยครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> นี่มาม่าเห็นทางออกแล้วทางออกอยู่ตรงนี้ เอาลงไปกันหมดแล้ว เด็กๆเตรียมพร้อมลงไปเลย เอาพี่เฟียก็ตามพี่ๆเข้าไปนะ ว้าว ว้าวพี่พอพี่เฟียลงตามกันมาแล้ว <laughs> อุ้ยพี่เฟียสหนีอะไรกันน่ะ เสียงปริศนาเหรอเอาไปอีกแล้วลงหลุมไปอีกแล้ว พี่โฟกมาม่าเห็นอุโมงค์ตรงเนี้ยมันเป็นอุโมงค์แปลกๆอ่ะ
มาม่าไม่ไปพักเข้าไปก่อนนะ
อุ้ยพี่พอเข้าไปไม่รอพวกเราเลยอุ้ยอุโมงค์อะไรอะทำไมมันใสๆแบบเนี้ย ว้าวเด็กๆเข้าไปกันออกมาแล้ว โอ้โห
มันไม่มีวี่แววอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยไม่เห็นอะไรเลยใช่เปล่า
ใช่
พวกเราอะเล่นสไลเดอร์มานานมากแต่เราอะก็กลับมาที่เดิมนี่ไงมาตรงเรือโจรสลัดอีกแล้วอะ
มาเราลองไปแจ้งตำรวจไหม
เออใช่คุณตำรวจอาจจะช่วยพวกเราได้นะไหนสถานีตำรวจอยู่ไหน
มาไป ยังไง
นี่มันน่าจะเป็นรถตำรวจใช่ไหมเนี่ย ไหนคุณตำรวจ อุ้ยคุณตำรวจคนนั้นกำลังขับรถอยู่ นี่คุณตำรวจพอสใช่ไหมครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาตายแล้วตอนนี้พี่พอสโดนจับไปแล้ว
บ๊ายบายคุณตำรวจ
<laughs> คุณตำรวจพอสเฟียสครับ
ไป
พวกเราอะได้ยินเสียงปริศนาเสียงเหมือนผีซอมบี้เลยอยู่ในเรือโจรสลัดครับคุณตำรวจพอสเฟียสช่วยพวกเราไปตามหาได้เปล่า
ไปเลย
ตอนนี้นะครับเรากลับมาอยู่ที่เรือโจรสลัดเหมือนเดิมแล้วนะมาม่าจะเข้าไปดูคนเดียวแล้วกัน มาม่าน่าจะได้ยินเสียงมาจากตรงนี้แหละประตูนี้แน่ๆเลยเฮ้ย นั่นไง มาม่าเจอแล้วผีโจรสลัดน่าจะเป็นผีดิบซอมบี้ซะด้วยนะเนี่ย เห็นเบ้า เฮ้ยพวกเราจะต้องหนีแล้วแหละ ไปพี่พรหนีแล้ว พี่เฟียสเร็วๆเราไปแอบไปกันในบ้านนี้ดีกว่าเร็วๆนี่ไงเด็กๆมาม่าเจอปืนแล้วนี่น่าจะเป็นปืนที่กำจัดซอมบี้ได้แน่ๆเลยไปพี่พอดรีบจัดการเลย โอ้โหเป็นยังไงพี่พอด อุ้ยเฟียสก็ช่วยอีกแรงนึงตรงนั้น โอ้โหพี่พอดซอมบี้เขาหายไปแล้วตอนนี้เราก็เล่นแทมโบลีนได้สบายใจแล้วนะครับเย้ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นละครสั้นสนุกๆของพี่โฟล์คและน้องแฝดนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้พวกเราขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย